ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ดี เอ็ม ซี ทั่วโลกทุกๆท่าน รายการสุดยอดภาษากับมหาปริญญาได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้นั้นเราก็ยังอยู่กันถึงเรื่องราวของ คำว่าพุทธมนต์อันได้แก่คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งก็ได้ขยายความเกี่ยวกับเรื่องของมงคลสูตร ได้แก่พระสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงความเจริญรุ่งเรืองแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติ ก็ไล่มาตั้งแต่อเสวนาจะพาลานังปัณฑิตานันจะเสวนาก็คือการ ไม่คบคนพาลการคบบัณฑิตเป็นต้นจนกระทั่งมาถึงมงคลที่สิบแปดว่าด้วยการทำงานไม่มีโทษในการทำงานไม่มีโทษนั้นก็ได้ยกตัวอย่างว่าเช่นการงานในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การทำมาหากินแต่เป็นการทำงานทางใจหรือการรักษาศีลก็จัดว่าเป็นการทำงานอย่างหนึ่งเป็นงานทางธรรม ซึ่ง เมื่อ คราวที่แล้วเราได้ขยายความถึงอานิสงส์ของผู้ที่รักษาศีลแปดว่าแค่รักษาศีลแปดไประยะแค่ครึ่งครึ่งคืนหรือคืนเดียว ครึ่งวันก็คือคืนเดียวเนี่ยก็จะมีอานิสงส์ส่งผลไปให้มีความสุขความเจริญอย่าง ยิ่งในสัมปรายภพได้ คราวนี้ก็มาถึงวันนี้เราจะขยายความกันต่อถึงเรื่องราวของพระเจ้าอุทัยราชา ถ้าบอกในอดีตการในเมืองพาราณสีได้มีเศรษฐีชื่อสุจิปริวารมีสมบัติประมาณเก้าสิบโกฏยินดียิ่งในบุญมีทานเป็นต้น บุตรภรรยาก็ดีบริวารชนก็ดีของเขาโดยที่สุดคนเลี้ยงโคในเรือนนั้นทุกคนเข้าจำอุโบสถเดือนละหกวัน นี่ก็เป็นเรื่องของการรักษาศีลแปดหรือเป็นอานิสงส์ของศีลแปดต่อจากเมื่อคราวที่แล้ว ในบ้านของโยมท่านนี้นะก็ เป็นบ้านเขาเรียกว่าเป็นบ้านผู้ใคร่ในธรรมผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งบุตรภรรยาบริวารเนี่ยก็พากันรักษาศีลเดือนละหกวัน เดือนละหกวัน คราวนั้นบุรุษเข็นใจเลี้ยงชีพด้วยการรับจ้างคนหนึ่งเข้าไปหาเศรษฐีไว้แล้วได้ยืนอยู่คือบ้านของเศรษฐีท่านเนี้ย ก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีผลปรากฏว่ามี ไอ้หนุ่มที่เขาเรียกว่าคนเข็นใจคือยากจนนั่นเอง ก็เข้าไปหาเศรษฐี ไปไหว้เขา แล้วก็เพื่อจะไปของานทำคราวนี้เศรษฐีเนี่ยด้วยความที่เป็นนักปฏิบัติเป็นนักรักษาศีลเป็นผู้ที่มีคุณธรรม ก็พูดอย่างคำไพเราะเพราะพริ้งกับ คนจนคนนั้นโดยไม่ได้ดูถูกดูแคลนไม่ได้ขู่ตะคอกไม่ได้ ขับไม่ได้ผลักไสไล่ส่ง เศรษฐีก็กล่าวว่าพ่อมหาจำเริญท่านมาทำไมดูนี้การทักทายปราศัยกันในยุคก่อนนั้นเขาฟังและไพเราะเพราะพริ้งมีสัมมาคารวะแก่กันและกันไม่ได้กดขี่ข่มเหงไม่ได้ขู่ตะคอกไม่ได้ใช้คำหยาบซึ่งกันและกันซึ่งคนในยุคปัจจุบันนี้พอได้ฟังคำที่เป็น คำไพเราะเพราะพริ้งก็ หาว่าเขาดัดจริตบ้างละหรือว่าหาว่า เขาพูด จ๊ะจ๋าบ้างละอะไร คือ ความที่ตัวเองคุ้นเคยกับของหยาบแต่พอมาเจอของละเอียดเข้ามาเจอคำที่ไพเราะเข้าก็รับไม่ได้ ดังนั้น ถ้าเราไปศึกษาคนในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้คำพูดที่ ให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ฟังไพเราะเพราะพริ้งดีดูดิว่าเศรษฐีเนี่ยเจอคนจนนะไม่ได้คิดว่าตนเองรวยแล้วก็ไปกดขี่ข่มเหงเขา พูดซะฟังหน้าฟังว่าพ่อมหาจำเริญท่านมาทำไรทำไม บุรุษนั้นก็ตอบว่าเพื่อประสงค์จะทำการงานเพื่อค่าจ้างในเรือนของท่านก็บอกโอ้ข้าพเจ้าจนเหลือเกินอยากจะมาขอสมัครทำงานในบ้านเนี่ยเพื่อขอค่าจ้าง เศรษฐีพูดในพูดไว้ในวันที่พวกลูกจ้างเหล่าอื่นมาแล้วนั่นแหละว่าพวกท่านเมื่อจะทำงานในเรือนนี้สามารถรักษาศีลได้ก็จงทำงานเถิดเห็นไหมเศรษฐีมีมีกฎเกณฑ์ในการรับคน นี่ก็ถือว่าเป็นวิธีการคัดเลือกคนเหมือนกันเวลาที่ท่านเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของบริษัทจะรับลูกน้องเข้ามาทำงานเนี่ย เอาตัวนี้เป็นตัวตั้งก็ได้ในการคัดคนเข้ามาทำงาน เศรษฐีคัดยังไง เศรษฐีถามเลยว่าสามารถรักษาศีลได้ไหม บอกถ้าสามารถรักษาศีลได้เนี่ยก็ทำงานในบ้านนี้ได้แต่รักษาศีลไม่ได้ก็ทำงานไม่ได้ คือเอาศีลเป็นตัวตั้งเลยแต่เศรษฐีไม่ได้ทำสัญญาในอันบอกรักษาศีลแก่เขาพูดว่าสาธุพ่อท่านจงทำตามรู้ของตนเพื่อค่าจ้างเถิดบุรุษนั้นตั้งแต่นั้นก็เป็นคนว่าง่ายไม่ได้คำนึงถึงความลำบากของตนทำกิจทุกอย่าง ไปสู่ที่งานแต่เช้าตรู่กลับมาเวลาเย็นผลปรากฏว่าเมื่อเศรษฐีถาม บุรุษนั้นหรือว่าคนจนคนนั้นก็ตอบก็ตอบว่าเพื่อประสงค์จะทำงานเพื่อค่าจ้างในเรือนของท่าน เศรษฐีพูดในวันที่พวกลูกจ้างเหล่าอื่นมาแล้วนั่นแหละว่าพวกท่านเมื่อจะทำงานในเรือนนี้สามารถรักษาศีลได้ก็จงทำเถิด อันนี้เป็นวิธีการในการคัดคนเข้าทำงานของเศรษฐีว่าใครก็ตามถ้ารักษาศีลได้เนี่ย ก็รับเป็นลูกน้องแต่ถ้ารักษาศีลห้าศีลแปดไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะรับเป็นลูกน้องได้เอาศีลเป็นตัวตั้งนี่ก็เป็นกฎเกณฑ์ที่เราน่าศึกษาเรียนรู้ว่าเวลาเราจะรับใครเข้ามาบริษัทหรือก็รับเข้ามาทำงานก็น่าจะเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งเหมือนกัน ผลปรากฏว่าแต่ตอนชายคนนี้มาเกิดความสงสารเขา เศรษฐีลืมตั้งกฎเกณฑ์นี้ไป ก็บอกว่าด้วยความที่สงสารก็เลยบอกว่า แต่เศรษฐีไม่ได้ทำสัญญาในอันบอกรักษาศีลแก่เขาพูดว่าสาธุพ่อท่านจงทำตามความรู้ของตนเพื่อค่าจ้างเถิดคือเห็นแล้วมันน่าสงสารเหลือเกินก็ลืมตั้งกฎเกณฑ์บอกแล้วก็บอกว่ารับไว้แล้วก็ให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป บุรุษนั้นตั้งแต่นั้นเป็นคนว่าง่ายไม่ได้คำนึงถึงความลำบากของตนทำกิจทุกอย่าง ชายหนุ่มท่านนี้พอมาอยู่บ้านเศรษฐีก็ขยันขยันเป็นคนดีเหลือเกินไปสู่ที่ทำงานแต่เช้าตรู่แล้วกลับมาเวลาเย็นออกไปทำงานแต่เช้ากลับมาถึงก็ค่ำมืด ต่อมาวันหนึ่งเศรษฐีสั่งสาวสาวใช้ว่าวันนี้เป็นวันอุโบสถเจ้าจงหุงข้าวให้พวกกรรมกรในเรือนแต่เช้าตรู่ พวกเขาจักบริโภคแต่เช้าทีเดียวแล้วจักเป็นผู้รักษาอุโบสถนางได้ทำอย่างนั้นแล้ว เออเศรษฐีก็ใจดีใจดีถึงวันอุโบสถวัน เอ่อวันพระมาก็ให้ ลูกน้องที่เป็นสาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าสาวใช้เนี่ยนะ พากันทำอาหารหุงข้าวหุงปลาเลี้ยง กรรมกรก็คือเลี้ยงพวกหนุ่มๆที่ไปทำงาน ให้เขารักให้จะเพื่อจะให้เขารักษาศีลแปดกันในวันนี้ส่วนบุรุษเข็นใจคนนั้นลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ไปที่สู่ที่ทำงานใครๆก็ไม่ได้บอกวันอุโบสถแก่เขาชนทั้งหมดมีเศรษฐีเป็นต้นบริโภคแต่เช้าตรู่เป็นผู้รักษาอุโบสถนั่งคำนึงถึงศีลในที่ของตนอยู่บุรุษเข็นใจทำการงานวันยังค่ำกลับมาในเวลาพระอาทิตย์อัสดงคตเมื่อเขาน้อมพัดมาให้จึงถามว่าในวันอื่นในเวลานี้ได้มีเสียงเอตโลวันนี้พวกเขาไปที่ไหนกันคือทุกวันโอ้ไม่เสียงกินข้าวกินปลาคุยกันกระมงของเฉงแต่ว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมมันเงียบผิดปกติ เพราะว่าตนเองไม่มีใครบอกว่าประเพณีหรือวัฒนธรรมของบ้านเนี้ยถึงวันอุโบสถศีลก็จะรักษาศีลแปดกันพอตกเย็นมาก็ไม่ได้กินข้าวกินปลารักษา พากันเงียบเข้าสู่ที่หลับที่นอนกันไป ผลปรากฏว่า คนรับใช้ของเศรษฐีเนี่ยก็ลืมบอกเขา แต่กรณี พอรู้ว่าเขาไม่ได้รักษาศีลไปทำงานแต่เช้ากลับมาก็คงจะหิวก็เลยทำอาหารเอาไว้พอเขากลับมาตอนเย็นก็น้อมพัดมาให้จึงกล่าวว่าในวันอื่นในวันนี้ได้มีเสียงอตโรวันนี้พวกเขาไปที่ไหนกัน นางทาสีก็ตอบว่าพ่อทุกคนเขารักษาอุโบสถไปยังที่ของตนแล้วก็คือเข้าที่พักที่ผ่อนที่หลับที่นอนแล้วล่ะ คราวนี้เขาก็คิดว่าในระหว่างที่ผู้มีศีลมีประมาณเท่านี้เราคนเดียวจักไม่เป็นไม่เป็นไม่อยู่เป็นคนทุศีลละก็คิดโอ้โหคนทั้งบ้านเนี่ย เขารักษาศีลหมดเลย เราจะเป็นคนไม่มีศีลได้อย่างไรจึงไม่บริโภคพัดเข้าไปหาเศรษฐีถามว่านายเมื่อผมอธิษฐานในวันอุโบสถเดี๋ยวนี้อุโบสถกรรมจักมีหรือไม่ ก็เอ๊ะ เขาเขาสมาทานศีลแปดกันแต่เช้าแต่ผมเนี่ย มีเวลาช่วงคืนเนี่ยถ้าสมาทานศีลก่อนนอนเนี่ยจะถือว่าผมได้รักษาศีลไหม เศรษฐีก็ตอบดีบอกพ่อเพราะเหตุที่ท่านไม่อธิษฐานแต่เช้าตรู่จึงไม่มีอุโบสถกรรมทั้งหมดแต่มีอุโบสถกรรมกึ่งหนึ่งก็บอกอ๋อได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ทั้งคืนแต่อย่างน้อยมันได้ครึ่งหนึ่งก็ยังดีเขาคิดว่าแม้เพียงเท่านี้ก็ช่างเถิดจึงสมาทานศีลในสำนักของเศรษฐีอธิษฐานอุโบสถไปสู่ที่ของตนนอนคำนึงถึงศีลอยู่แล้วครานั้นลมในท้องตั้งขึ้นแก่เขาในลำดับแห่งปัจฉิมยามเพราะความที่เขาเป็นผู้อดอาหารตลอดวันยังค่ำ คือท้องมันว่างแล้วทำงานมันมันเหนื่อย ผลปรากฏว่าลมในท้องก็เกิดขึ้น เศรษฐีนำเภสัชต่างๆมาแล้วพูดว่าท่านจงบริโภคเสียเถิดเขาคิดว่าเราจักไม่ทำอะไรอุโบสถ แล้วพูดว่าผมสมาทานทำให้มีชีวิตเป็นที่สุดแล้วไม่บริโภคเวทนามีกำลังเกิดขึ้นแล้วเขาไม่สามารถจะตั้งสติไว้ได้ในเวลาอรุณขึ้น คือมันปวดท้องทุรนทุรายลมเสียดท้องมากเศรษฐีก็บอกว่าให้กินอาหารเป็นง่ายว่าละศีลแปดแล้วก็กินอาหารก็จะได้แก้ไขรักษาโรคตัวนี้ได้แต่ด้วยความที่เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าตั้งใจแล้วจะสมาทานศีลแปดก็ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ทีนั้นชนทั้งหลายพูดกันว่าเขาจักตายเดี๋ยวนี้จึงนำเขาออกไปใน ให้นอนในเรือนเล็ก ในขณะนั้นพระเจ้าพาราณสีทรงทำประทักษิณพระนครเสด็จมาถึงที่นั้นบุรุษเข็นใจเห็นพระราชานั้นแล้วยังความโลภให้เกิดขึ้นปรารถนาราชสมบัติแล้วก็คือตอนนั้นเกิดความทุรนทุรายกระสับกระส่าย พวกประชาชนคิดว่าโอ้โหไม่รอดแน่แล้วก็เลยพากัน หามออกไว้ไปไปไปพักอยู่บ้าน กระท่อมหลังเล็ก เผอิญว่าตรงนั้นน่ะพระเจ้ากรุงพาราณสีเสด็จ ผ่านมาตรวจตราพระนคร หนุ่มเข็นใจคนนี้เห็นเข้าก็โอ้โห ความเป็นพระราชาเนี่ยมันดีเนาะมีข้าราชบริพารดูแลเอาอกเอาใจอย่างดี ก็ปรารถนาอยากจะได้ราชสมบัติขึ้นมา ก็ตายพอตายไปขนาดนั้นก็จุติก็คือคือตายไปเกิดไปถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระอัครมเหสีของพระราชานั้น ด้วยจิตที่กำลังบุญจากการรักษาศีลแปดแล้วก็ด้วยจิตที่คิดอยากจะเป็นกษัตริย์ก็ดึงดูดวุฒขึ้นไปเลย เพราะผลแห่งอุโบสถกรรมกึ่งหนึ่งโดยล่วงไปสิบเดือนก็ประสูติพระชนกและชนนีได้ทรงขนานนามพระราชกุมารนั้นว่าอุทัยกุมาร พระองค์ทรงเจริญวัยแล้วถึงความสำเร็จในศิลปะต่างๆทั้งปวง ทรงระลึกนึกถึงบุพกรรมของพระองค์ได้ด้วยญาณเครื่องระลึกชาติจึงทรงเปล่งอุทานเนืองๆว่านี้เป็นผลแห่งกรรมมีประมาณเล็กน้อยของเรา อ๋อไปเกิดเป็นลูกกษัตริย์แต่ว่าก็สามารถระลึกชาติได้รู้ว่าตนเองมาเกิดเป็นลูกกษัตริย์ได้เนี่ยเพราะอะไรเพราะ การรักษาศีลแปดเพียงแค่ครึ่งวันหรือคืนหนึ่งเท่านั้นเอง อุทัยอุทัยกุมารนั้นโดยล่วงลับไปแห่งพระชนกได้รับราชสมบัติแล้วปรากฏพระนามว่าพระเจ้าอุทัย สุดท้ายก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าอุทัย แม้พระศาสดาเมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่พวกอุบาสกผู้รักษาอุโบสถตรัสว่าอุบาสกทั้งหลายพวกท่านเมื่อรักษาอุโบสถนับว่าทำกรรมดีแล้วบัณฑิตในปางก่อนทั้งหลายอาศัยอุโบสถกรรมกึ่งหนึ่งได้ยศใหญ่แล้วดังนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ ตรัส อานิสงส์การรักษาศีลแปดหรืออุโบสถศีลให้กับอุบาสกที่พากันไป รักษา อุโบสถศีลนั่นเอง จึงทรงให้เรื่องนี้พิสดารแล้วตรัสคังคมาละชาดก เรื่องแม้ของลูกจ้างผู้อาศัยอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเลี้ยงชีวิตด้วยการรับจ้างเกิดเป็นเทพดาที่ต้นไทรในราวป่าเพราะผลแห่งอุโบสถกรรมกึ่งหนึ่งก็ควรกล่าวเรื่องนั้นควรตรวจดูในอัปปมาทวรรคแห่งธรรมบทอ๋อก็เรื่องที่ลูกน้องของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีรักษาศีลแปด ครึ่งคืนแล้วก็มีอาการคล้ายๆกับ อุทัยราชกุมารเนี่ย อดีต คนเข็นใจคล้ายๆกันอย่างนี้ ก็จะมีเรื่องราวเหล่านี้ปรากฏอยู่ใน อัปปมาทวรรคธรรมบท อันนี้ก็เป็น คล้ายๆกันเรื่องราวมันคล้ายๆกัน คราวนี้มาถึงเรื่องของพระเจ้าสาธินะโพธิสัตว์ก็ได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องอานิสงส์ของการรักษาศีลแปดเหมือนกัน ถ้าบอกในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เป็นพระราชาทรงพระนามว่าสาธินะในเมืองมิถิลารับสั่งให้สร้างโรงทานไว้หกแห่ง ทรงให้มหาทานเป็นไปด้วยการบริจาคทรัพย์แปด บริจาคทรัพย์หกแสนทุกวัน ถ้าบอกในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เป็นพระราชาทรงพระนามว่าสาธินะในเมืองมิถิลารับสั่งให้สร้างโรงทานไว้หกแห่ง ทรงให้มหาทานเป็นไปด้วยการบริจาคทรัพย์แปด บริจาคทรัพย์หกแสนทุกวัน เห็นไหมว่าผู้ที่มีความศรัทธาในพระศาสนาหรือในในการทำทานเนี่ยก็ให้ตั้งโรงทานไว้หกแห่ง ทรงรักษาศีลห้าบ้างทรงเข้าจำอุโบสถบ้างเป็นต้นของพระราชาอยู่ทีเดียวแม้พวกชาวแว่นแคว้นก็ตั้งอยู่ในโอวาทของท้าวเธอทำบุญมีทานเป็นต้น ตายไปแล้วก็ไปเกิดในเทพบุรีทั้งนั้นไปสู่สุธรรมเทวสภานั่งแล้วต่างพรรณนาคุณแห่งศีลและอาจาระฝ่ายเทพฝ่ายเทวดาที่เหลือฟังคุณคาถาแล้วได้มีประสงค์จะเห็นพระราชาท้าวสักกะทรงทราบใจทวยเทพเหล่านั้นจึงทรงบัญชามาต มาตลีเทพบุตรว่าท่านจงไปจงนำพระเจ้าสาธินะมาด้วยเวสยันตรถ มาตลีเทพบุตรนั้นก็ไปสู่เมืองมิถิลา ก็คือ พระเจ้าสาธินะเนี่ย กษัตริย์พระเจ้าสาธินะเป็นคนที่พาประชาชนญาติโยมทั้งหลายในในแคว้นตนเองเนี่ยรักษาศีลห้ารักษาศีลแปดก็นี่พวกเหล่านั้นพอรักษาศีลรู้จักการทำบุญทำทานเสร็จก็พากันเกิดไปเป็นเทวดา ก็ในในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย ก็จะมีการชุมนุมหรือการประชุมกัน ก็เรียกว่า เทวสุธรรมมาก็คือศาลาสุธรรมมานั่นเอง ก็จะเป็นที่ชุมนุมของเทวดาเพราะเขาเรียกปัจจุบันก็เรียกเหมือนห้องประชุมหรือโรงประชุม เทวดาทั้งหลายพากันไปบังเกิดก็จะระลึกชาติได้หนึ่งว่าเอ๊ะเรามาเกิดเป็นเทวดาเนี่ยเพราะอะไรก็เห็นว่าโอ้เป็นเพราะว่าสาธินะพระเจ้าสาธินะเนี่ยเป็นผู้ที่พร่ำสอนแนะนำให้เรารู้จักรักษาศีลทำทาน ก็เลยทำให้เรามาเกิดอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็พากันพรรณนาคุณล่ำลือกันถึงพระเจ้าสาธินะจนกระทั่งเทวดาที่อยู่บนนั้นก่อนๆก็อยากจะเห็นหน้าว่าเอ๊ะพระเจ้าสาธินะเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะทำไมจิตใจงดงามเหลือเกิน มีคุณธรรมดีเหลือเกินเทวดาพูดถึงอยู่เสมอๆคราวนี้ท้าวสักกะในยุคนั้นเนี่ยก็รู้ว่าเทวดาอยากอยากจะเห็นพระเจ้าสาธินะก็เลยสั่งมาตลีเทพบุตรนะเอาเวชยันตรถนะ ส่งไปเลยไปที่เมืองมิถิลาเพื่อจะไปเชิญขึ้นมาอย่างเทวดา นำพระองค์มาทวยเทพพร้อมพระอินทร์เห็นพระองค์แล้วต่างล่าเริงยินดีทำการต้อนรับแล้วนี่เป็นลักษณะของคนในยุคนั้นนะสามารถที่จะเอามนุษย์เนี่ยกายหยาบๆเนี่ย หลุดเข้าไปในเทพดาได้ซึ่ง การกระทำอย่างนี้ จะเรียกว่าเป็นเทวฤทธิ์หรือฤทธิ์ของเทวดาอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นบุญของพระเจ้าสาธินะด้วยเหมือนในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนที่พระพุทธองค์ ทรงนำ อานันทะ เจ้าชายอานันทะนะ ไป อย่างสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพราะว่าบวชมาแล้ว เจ้าชายนันทะนั้นบวชมาแล้วก็อยากจะลาสิกขาพระพุทธเจ้าก็เลยพาไปดูเทพธิดาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ไปด้วยกายหยาบ ก็ไปด้วยกายหยาบด้วยฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าของเรา อันนี้มาตาลีเทพบุตรก็นำ พระเจ้าสาธินะขึ้นไปยังดาวดึงส์ด้วยกำลังฤทธิ์ของเทวดา ผลปรากฏว่าเทวดาได้เห็นก็เกิดการชื่นชมอนุโมทนา ครั้งนั้นท้าวสักกะได้แบ่งเทพนครนางอัปสรสองโกฏครึ่งและเวชยันตปราสาทครึ่งหนึ่งให้แก่ท้าวเธอเมื่อพระเจ้าสาธินะนั้นเสวยทิพย์สมบัติอยู่เจ็ดร้อยปีล่วงไปแล้วดูที่ว่าขึ้นไปครองราชย์อยู่ดาวดึงส์ได้นะคนในยุคนั้นนะเป็นกายมนุษย์เนี่ยนะ โดยการนับอย่างมนุษย์ต่อมาบุญอันเป็นเหตุอยู่ในเทวโลกโดยอัตภาพนั้นท้าวเธอสิ้นแล้วความไม่ยินดีก็เกิดขึ้นท้าวสักกะทรงทราบไปนั้นจึงทรงบัญชามาตลีเทพบุตรว่าท่านจงไปจงนำพระเจ้าสาธิยะไปสู่เมืองมิถิลาให้ลงที่อุทยาน โอ้ไปครองราชย์จนกระทั่งกำลังบุญหมดละ แล้วก็รู้สึกว่าเบื่อหน่ายไม่อยากอยู่เทวโลกแล้ว ท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ก็รู้ก็เลย ให้ มาตลีเทพบุตรนั้นเอากลับมาส่งที่เมืองมิถิลา มาตลีเทพบุตรได้ทำอย่างนั้นแล้ว นายอุทยานเห็นท้าวเธอทูลถามแล้วได้กราบทูลแด่พระเจ้านารยะในว่าพระเจ้านารยะเป็นพระปนัดดาที่เจ็ดของท้าวเธอ พูดง่ายว่าเป็นหลานเนี่ยเป็นพระประยุทธ์สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ยาวนานมาก ผลปรากฏว่ามาถึงขนาดรุ่นลูกรุ่นหลานขึ้นครองราชย์แทนไปเจ็ดชั่วคนแล้วเพิ่งกลับย้อนกลับมา ทราบว่าความนั้นเป็นการแห่งสัตว์ผู้มีอายุเจ็ดร้อยปีแลก็พระโพธิสัตว์ให้การมีประมาณเท่านี้ล่วงไป เพราะผลบุญของตนฝ่ายพระเจ้านารทะเสด็จมาถวายบังคมพระองค์ทูลอัญเชิญด้วยราชสมบัติแล้วท้าวเธอจึงตรัสว่าพ่อเราไม่มีความต้องการด้วยราชสมบัติเพราะว่าเรามาในที่นี้เพื่อต้องการราชสมบัติก็หาไม่แต่เรามาเพื่อต้องการบุญเห็นไหม ผู้รู้จักคุณค่าของบุญเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ต้องการบุญ ดังนั้น การที่ มหาปูชนียาจารย์หรือพระเดชพระคุณหลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีพาพวกเราทำบุญทำบุญนี่เพราะท่านรู้คุณค่าของบุญแล้วก็รู้ว่าบุญเนี่ยก็จะเป็นเหตุที่อยู่เบื้องหลังความสุขความสำเร็จให้กับชีวิตของเราเองดังนั้นเราอย่าไปกลัวบุญอย่าไปเบื่อในบุญใครจะว่าเราบ้าบุญก็ยังดีกว่าบ้าบาปซึ่งไอ้บางคนบางพวกเขาบ้าบาปก็ปล่อยเขาบ้าไปแต่เราเนี่ย บ้าบุญยังไงยังไงบุญก็ไม่ทิ้งเราจะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาตินั่นแหละ ดังนั้น แม้แต่พระเจ้า สาธิยะเนี่ยสาธินะเนี่ยก็ยังปรารถนาอยากจะได้บุญตรัสกับหลานตนเอง ตรัสกับหลานตนเองก็คือพระนารทะว่าเนี่ยการที่มาเนี่ยไม่ได้อยากได้ราชสมบัติอะไรเลยแต่ว่ามากลับมามนุษย์นี้ก็เพื่อต้องการบุญ เพราะฉะนั้นเราจึงมีประสงค์ที่จะให้ทานซึ่งหยุดเสียตั้งเจ็ดร้อยปีโดยเจ็ดวันเท่านั้นพระเจ้านารทะทูลว่าสาธุและทรงจัดแจงมหาทานพระโพธิสัตว์ทรงให้ทานตลอดเจ็ดวันในวันที่เจ็ดสวรรคตแล้วบังเกิดในภพดาวดึงส์นั่นเอง คือกลับมาเนี่ยโอ้โหเราขึ้นไปอยู่ดาวดึงส์ตั้งถ้าเทียบเป็นโลกมนุษย์คือเจ็ดร้อยปีผ่านไป นะเจ็ดร้อยปีมนุษย์ผ่านไปกลับมาโอ้โหกระหายบุญมากเพราะไปอยู่ที่นั่นมันสุขก็จริงแต่ว่าไม่มีไม่มีโอกาสได้ทำบุญ ก็เลยขอทำบุญให้เต็มอิ่มเลยเจ็ดวันเจ็ดคืน พอครบเจ็ดวันแล้วก็สวรรคตหมดอายุขัยสุดท้ายก็กลับไปเกิดในดาวดึงส์นั่นเองเหมือนเดิม แม้พระศาสดาเมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่อุบาสกทั้งหลายผู้รักษาอุโบสถจึงตรัสว่าอุบาสกทั้งหลายชื่อว่าอุโบสถกรรมควรที่คนพึงเข้าจำ โบราณกะบัณฑิตทั้งหลายอาศัยอุโบสถกรรมของตนไปสู่เทวโลกด้วยสรีระของมนุษย์ทีเดียวแล้วอยู่เป็นเวลานานพระพุทธเจ้าก็ตรัสให้เห็นว่านี่นะ มันมีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นในอดีตจริงๆ ดังนี้แล้วตรัสสาธินราชชาดกทรงประกาศสัจจะในการจบสัจจะบรรดาอุบาสกทั้งหลายอุบาสกบางพวกเป็นได้เป็นพระโสดาบันบางพวกได้เป็นพระสกทาคามี ดังนั้นนั่นบอกว่า สัตว์ทั้งห้าผู้รักษาอุโบสถนี้ก็เป็นการขยายความถึง อานิสงส์ของการรักษาอุโบสถแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็สามารถที่จะรักษา อุโบสถศีลได้ ถ้าบอกในอดีตการดาบสคนหนึ่งในหิมวันตประเทศอาศัยชาติจึงเป็นผู้ตกอำนาจแห่งมานะไม่สามารถได้ฌานเกิดขึ้นได้ ในวันหนึ่งเขาคิดว่ามานะของเรานี้เจริญขึ้นอยู่จักนำไปสู่นรกบัดนี้เราจักข่มมานะให้ได้ จักไม่ไปเพื่อประโยชน์แก่พลาผลจึงสมาทานอุโบสถเพื่อข่มมานะและนั่งแล้ว ก็คือมีความรู้สึกว่าโอ้โหเรา บวชมาแล้วเนี่ยแต่มานะทิฏฐิอะไรต่างๆอันนี้ขนาดว่าบวชเป็นฤาษีนะ ก็รู้สึกมันยังไม่หมดไป ยังคิดว่า เรายังเก่งยังดีกว่าคนอื่นอยู่อะไรอยู่ ยังดูถูกดูแคลน ก็เลยทำให้รู้สึกว่า เอาละถ้าเราเอาชนะความรู้สึกนี้ไม่ได้ก็จะสมาทานอุโบสถแล้วก็จะไม่ขบฉันอะไรละก็จะนั่งสมาธิอยู่ คราวนี้ส่วนนกพิราบตัวหนึ่งถูกความเร่าร้อนด้วยอำนาจราคะแผดเผาอยู่จึงคิดว่า บัดนี้เรายังข่มราคะนี้ไม่ได้จักไม่ไปเพื่อหากินจึงไปสู่สำนักของดาบส สมาทานอุโบสถเพื่อข่มราคะ เออ นกพิราบก็ยังคิดได้นะ ถ้าเรายังมีความรู้สึกทางกามารมณ์อยู่ก็จะไม่ไปทำมาหากินจะไม่บินไปหากิน ก็บิน ไปหาดาบสเพื่อจะข่มราคะ นอนในที่ควรข้างหนึ่งฝ่ายงูตัวหนึ่งก็สมาทานอุโบสถเพื่อข่มความโกรธฝ่ายสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งก็สมาทานอุโบสถเพื่อข่มความโกรธ วัตถุประสงค์แต่ละแต่ละท่านแต่ละท่านไม่เหมือนกัน ดาบส รักษาอุโบสถศีลเพื่อข่มมานะทิฏฐิตนเอง นกพิราบ ข่มเพื่อจะข่มราคะก็รักษาอุโบสถ ฝ่ายงูเนี่ยเป็นตัวที่ชอบมักโกรธก็รักษาอุโบสถคือรักษาศีลแปดเพื่อจะข่มความโกรธสุนัขจิ้งตอกจิ้งจอกก็ ชอบกิน ก็รักษาอุโบสถเพื่อข่มความโลภหรือความกระหายอยากจะกินกินไม่รู้จักพอถ้าบอกฝ่ายหมีตัวหนึ่งก็สมาทานอุโบสถเพื่อข่มความอยากได้จัดต่างนอนในที่ควรข้างหนึ่งบัณฑิตพึงเห็นว่าอุโบสถกรรมย่อมเป็นไปเพื่อข่มบาปได้ด้วยประการฉนี้ท่านพยายามยกตัวอย่างว่าแม้แต่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยก็สามารถที่จะรักษาอุโบสถได้ สมาทานอุโบสถได้ แม้พระศาสดาเมื่อจะทรงแสดงแสดงธรรมแก่พวกอุโบอุบาสกผู้รักษาอุโบสถจึงตรัสว่า อุบาสกทั้งหลายพวกท่านทำกรรมดีแล้วธรรมดา อุโบสถนั่นเป็นวงของโบราณกะบัณฑิตทั้งหลายโดยว่าโบราณกะบัณฑิตทั้งหลายเข้าจำอุโบสถเพื่อข่มกิเลสมีราคะเป็นต้นเห็นไหม คือศีลแปดเนี่ยสามารถที่จะข่มราคะจะข่มมานะทิฏฐิจะตัดหรือข่ม ความทะยานอยากความอยากได้อยากมีเกินไป หรือ ข่มความโกรธข่มความ ที่ตนเองรู้สึกว่า คิดจะทำร้ายผู้อื่นอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นใช้ใช้การรักษาศีลเป็นตัวกำกับข่มเอาไว้ มันจะเห็นได้ว่าการรักษาอุบาอุโบสถนั้นก็จะมีพลานิสงส์แล้วก็สามารถที่จะข่มกิเลสในตัวได้มากมายพระพุทธเจ้าก็ ตรัสถึงเรื่องอานิสงส์ของการรักษาอุโบสถศีลหรือศีลแปดซึ่งเราก็ได้ศึกษาเรียนรู้กันมาแม้การรักษาอุโบสถศีลหรือศีลแปดอย่างนี้ ก็จัดว่าเป็นการงานอันไม่มีโทษ แล้วก็สามารถที่จะมีบุญกุศลมีพลานิสงส์มากมายตามที่ได้กล่าวมาดังนั้นเราจะเห็นว่าการรักษาศีลแปดเนี่ย จะ ด้วยวัตถุประสงค์สิ่งใดก็ตามแต่ว่าก็จะเกิดผลดีกับตัวเราเองแล้วจังหวะโอกาสเวลาเนี่ยเราไม่ได้จำกัดการเวลา เราพร้อมอย่างไรพร้อมตรงไหนก็สามารถที่จะรักษาศีลแปดได้ ดังนั้นถ้าเราศึกษาอย่างนี้เราก็ให้ ไปสำรวจตรวจตราดูว่า ถ้าหากว่าเราอยากจะมีพลานิสงส์ของอานิสงส์ของศีลแปดหรืออุโบสถศีลโดยเฉพาะวันพระขึ้นสิบห้าค่ำแรมสิบห้าค่ำ หรือขึ้นสิบสี่ค่ำแรมสิบสี่ค่ำ ก็ให้เรา สละเวลาหรือเอาเวลาช่วงนั้นมาเป็นอุโบสถศีลรักษาศีลแปดเป็นประเพณีนิยม ตัวเราเองก็ทำแล้วก็ไปชักชวนคนรอบข้างให้ทำด้วยกันอย่างนี้ก็จะเกิดอานิสงส์ทั้งตัวเราเองและคนรอบข้างอานิสงส์บุญนี้ก็จะส่งผล เป็นที่ เจริญตาเจริญใจหรือเป็นที่ดึงดูดของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนั่นเอง ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับ ทุกๆท่าน ขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบไปด้วยกุศลขอความปรารถนานั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายติดตามมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญขอเจริญพร